สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเมื่อนี้กับพ่อพอยายนิวก็แล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นรอรอพี่น้องจ้าบอสบอยศิริชัยจะเป็นแล้วรอคักพี่น้องตั้งแต่มีเมียมานี่รอคักพี่น้องจ้า เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าคือยายนิวเว้าแล้วพี่น้องแล้วก็โพสต์ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกาลเวลาแม้กระทั่งมันยังทำลายล้างตัวของมันเองแม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้ากาลเวลานี่คือน่ากลัวที่สุดทำลายแม้กระทั่งตัวของมันเองแม่นคักอีหลีพี่น้องเมื่อวานนี้หมู่เจ้าได้เบิ่งคลิปบ่พี่น้องจ้ะอันยายบึงแล้วบ่มีแฮงบอสบอยแล้วก็ให้อาจพาไปหาหมอพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ้ะแล้วก็บอกว่าไปหาสามเที่ยแล้วก็บ่ไข้แน่ยายบึงแม่พี่น้องเว้าดีดีแต่เลต้นแต่เลต้นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็พาไปหาบอสบอยแล้วก็บอกให้อาจพาไปหาหมอแล้วกันแม่น้องอาจพาไปหาหมอแล้วกัน เห็นนั่นขึ้นรถแล้วเราก็เว้าดีดีแล้วก็บอกว่าสิเสียให้ดอกเว้าถึงหันเว้าเล่นซื่อๆบอสบอยเราก็จ่ายค่ารักษาให้ยายหวึงพี่น้องน่าฮักคักแล้วแล้วกันบางใดๆก็เห็นนั่นแม่นมอาจเราก็โพสต์อันพายายหวึงกินข้าวต้มพี่น้องกินข้าวต้มเราก็สิได้กินยาเป็นจั่งใดก็เจ็บคอก็สิได้ไข้แน่เนาะกินข้าวต้มอาหารเบาๆว่าซั่นว่าพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ้าบอสบอยก็ยายหวึงเนาะยายนิวก็เบิ่งยายหวึงตั้งแต่สมัยเพิ่นอยู่ระเบียบวาทศิลป์พี่น้องจ้าจะแม่นสมัยเราเป็นสาวแม่ไปแสดงได้ยายนิวก็ไปเบิ่งจนสอดแจ้งพี่น้องจ้าโอ้ยจะแม่นน่าฮักคักพี่น้องจนเฒ่าปานนี้เราก็เก่งแล้วบอสบอยถามแล้วว่าสิไปบ้านบ่เราบอกว่าไปบ้านก็ห่วงหมู่คล้ายๆว่ามันสิขาดคือว่าสิขาดขาดพี่น้องยามลำยามหยังงั้นยายหวึงอยู่ก็มีสีสันบอสบอยแล้วก็ว่ากับว่านี่หลีหั่นล่ะแล้วก็ก็มาเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องจ้าโอ้ยน่าฮักคักพี่น้องจ้าบอสบอยกับยายหวึงเพิ่นดูแล take care กันดีค่ะคิดเห็นสมัยตาตอนโลกันนั้นเพิ่นนั่นเฮ็ดคลิปวิดีโอนำกันเนาะพี่น้องไปยายนิวก็เว้ามาแล้วมาแต้มไปพี่น้องโทษทีเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์เด้อจ้าฟอพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนฟังพี่น้องท่านนี้ก็ว่าพี่เขาน่ารักที่สุดเลยหล่อจังเลยค่ะบอสบอยศิริชัยโอ้ยจะเป็นเจ้าหล่อคักเนาะบอสว่าซั่นพี่น้องหล่อมากค่ะบอสบอยที่หนึ่งเลยค่ะแม่นจะบอสเราอยากทำอะไรก็ทำเลยเฮาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดว่าซั่นแล้วว่าเพราะว่าเวลามันทำลายแม้กระทั่งตัวมันเองเพราะฉะนั้นเฮาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยพี่น้องจ๋ายายนิวก็เว้าเรื่องความเป็นจริงไปพี่น้องยายนิวบ่มักเรื่องดราม่าเด้อพี่น้องเอาแบบสนุกสนานม่วนเฮฮาปาร์ตี้ไปนี่แหละพี่น้องหมู่เฮาคุณพ่อคนหล่อของเต้าแฝดน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องจ๋าหล่อคักบอสบอย เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยหล่อที่สุดเลยซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงเลยค่ะบอสบอยพี่น้องหล่อคักบอสบอยแล้วมีเมียสอแอนดูแล take care ดีคักพี่น้องใส่เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือเป๊ะตลอดเลยพี่น้องจ้าบอสบอยเขาเนี่ยดาราสุดหล่อเลยพี่น้องเวลาแม้จะผ่านไปความทรงจำดีๆยังอยู่ในใจเสมอคิดฮอดใจเกินร้อยจ้าหมอลำบอยม่วนคักจ้าว่าสันเราต้องรู้ใจเราสิว่าใจเราต้องการอะไร ใจต้องมั่นคง ใจต้องหนักแน่นเสมอ เรารู้เสมออะไรคืออะไรค่ะบอสบอย จริงที่สุดค่ะ พี่น้องน้องบอย หล่อมากค่ะ ซอแอนอรดีดูแล take care สามีดีมากค่ะ แม่นพี่น้องต่างๆเรามีเมียมานี่แบบแต่งตัวแบบสุดยอดมากพี่น้องจ้า เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือเลิศเลอ perfect แบบโอ้ยหล่อคักพี่น้องจ้า ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องจ้ามีคอมเมนต์หยังก็ฝากคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวยายนุ้ยก็สิมาตอบถ้ายามว่างพี่น้องจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย